งามค่ะ
เอา จัดเลย ขาก็เป็นขา
โอ้
ครับ
บ่นี่พี่น้อง
เอาคู่ก่อน นี่
ลีลาเนาะ
ไปบ้าน
เนี่ยเป็นคู่เห็นไหม
นี่คู่เป็นคู่เลยคุณนะ
เห็นไหมลูก สวยมากเลย
ครับ อ๋อบานคู่ใด เอาคู่ใด
ตามมันกันเด้อ ไก่กันนะ เราสองเห็นกับตา มันสิต่ำ นี่โสดนะจ๊ะ
ครับ มาคู่พี่อีกบันคู่ข้างล่างพี่บัน มาดู คุณนะ
อ๋อ
ทำให้เบิดเด้อสาววรรณภาเอ้ย
อันนี้แตกแยกกันแล้วคู่อยู่
มาเอาซอยคอยแน่ จัดไปจัดไป
อันนี้ก็เป็นคู่อยู่แต่ว่า
ครับ นี่ นี่อีก ป๊าด
เอาไหนก่อน
สิว่าจังไดเนาะ
นี่บอกอีก
ใหญ่คักใหญ่แน่เด้อ วงศาคณะญาติอยู่นี่เบิด
ปกไว้ปกไว้
ครับ หาอีกเพิ่นเบิ่งอันนี้
ปกคือเก่าได้พี่น้องอีกสองงามครับ
เคลียร์ล่มแล้วได้ระดาษอยู่ บ่เห็นเนาะ
เจ้าละเคีย บ้าดิ
บ่เห็นนะครับเนาะขออภัยเก็บเอาเลยสัน จังไหนมันอยู่ในใบตองนะครับเนาะ
ขอถามเนี่ย
ว่า
เคียหรือติ
เคลียร์ครับ
นี่
นะ
โอ้ ให้แม่ถามเนี่ย เคียหรือติ
เคลียร์ครับ
ปกไว้ หาแล้วก็ปกไว้คือเก่าดิ
ครับ
ไปอีก
พูนทั้งหน้าพุ่นครับอันนี้
แล้วไป
ไป เดินทางมา นี่เอา3 ดอกไปก่อน
เหยียบหมด
นี่
โอ้อันนี้ขาสั้นเนาะ
นี่เด้อไม่ตองนี่เด้อ
ไหน
นี่ไม่ตองขาวๆนี่
ตรงนี้เหรอ
นี่
ไหน
นี่
อุ้ยไหนไปไหนก็เห็น
ตาดีเนาะ ไปทางหน้าอีก นี่ พ่อของใหญ่ได้ฟ้อน <laughs> เอาเอาเอา
พี่ก็มี
เบิ่งน้ำแน่เอ้ยยับไปดู ถอยให้หน่อยสิ
เจ้าเนาะ เจ้าก็ไปหั่น
กันนั้นเนาะ ไปนี่เนาะเอาของใหญ่ก่อน แดงจึงครึ่งอยู่เนาะ พูดนะ
โอ้ งามคัก
เอา จัดเลย ขาก็เป็นขาสะอาดสะอ้านครับเนาะ
เปิดอีกก่อน
พูดนะ
ย่านนั้น ย่านพลาดย่าน ภาพบ่สวย ว้ายอีหลีลมอีหลี
อย่าเปิดดูละมันคล้องกัน
เอาต้มก็ตั้งก็ได้ต้มค่ะนะ อ่ะอยู่นี่ก็ได้
เก็บเลยเก็บเลยครับ
<laughs> น่ารักเนาะ
ครับ
หมดยังอ่ะ ไปเลย
ยัง
ไปที่เทเห็ดนั่นแหละ
เอาที่ใส่กระตาก่อน
โอ้นี่เด้ข้างกระต้านี่ก็มี เกาะ
ใส่ <laughs> ยังบ่เบิดอยู่ ยังบ่เบิดอยู่
โอ้ยเกลียจังไหนเนาะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ยปวดขาให้เปล่า ลีลาสักก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วรรณภาพักขาก่อน มันสั่น
ป้า หมูนี่เนาะ จนลืมข้าวครับเก็
ลืมค่ะ
บจนลืมข้าว
เอ้า หมดเดี๋ยวเราไปจ้อง
เบิดแล้วหามาใหม่บัดนี้
เอาไป มือหนาจังมาใหม่ฝนสิไล่แล้ว
ครับผม
พายุต่อซอ
เบิ่งผลงานก่อน
พายุต่อซอ
มาดู
ย่อมาจากอะไร ที่ก็จะลงเฟซกัน
พายุยังเกาะ
พายุต่อซอ